สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะนำรถ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาวตัวสูงนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รถคันนี้เป็นอ่ารถแคปเปิดได้นะคะ ลูกค้าสีขาวสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เชฟโรเลตอยู่ตรงกลาง ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจน แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็มีมาให้ด้วยทั้งหมด สี่ ตัวฝั่งละ สอง ตัวนะคะ ลูกค้ามาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆยางนะคะ ถ้าปีต่ำเกินไปหรือสึกหรอทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลย ยางตัวนี้ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย ด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะคะ กระจกของเขานะคะ ใหญ่แล้วก็มองอ่ะมองรถด้านข้างนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็นี่ข้างๆประตูนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือโคโลราโดเป็นสีโครเมียมนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมพร้อมกับช่องเสียบกุญแจมาให้หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ กันศาสตร์ไม่มีมาให้อันนี้ ถ้าลูกค้าอยากติดเพิ่มก็แจ้งเซลล์ได้นะคะ บันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยเลย ประตูนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ปิดเบาๆเขาก็สนิท มาดูต่อด้านหลังตัวรถ ด้านหลังตัวรถก็เดิมๆนะคะ มีการชนท้ายมาให้เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะที่จะเปิดปิดประตูของเขาเป็นสีโครเมียมนะคะ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ลูกค้าเปิดปิดง่ายนะคะ แม็กไลเนอร์ก็อยู่ครบ นี่แม็กไลเนอร์สวยงามมากเลยนะคะ อาจมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งาน ไฟของเขาก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกออกปกติครบทุกดวง ส่วนไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือสัญลักษณ์เป็นรุ่นเชฟนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่ารถเชฟคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมกับเบาะหุ้มผ้าสีดำเทานะคะ ตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายเล็กน้อย พร้อมที่ปรับเบาะแบบแมนนวลนะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยอ่ะที่หนุนศีรษะที่รองศีรษะนะคะ ก็สามารถถอดออกได้นะคะ สามารถปรับระดับได้ ตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลย ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับใส่ของหรือว่าวางพระเครื่องใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้ตามปกติเลยนะคะ ก็สามารถสัมผัสกดใช้งานได้เลยนะคะ ระบบแอร์ของเขาก็เป็นแบบออโต้นะคะ สามารถกดใช้งานหรือว่าลูกค้าไม่อยากใช้ออโต้อยากปรับ ความเย็นของแอร์เอง หรือความแรงของพัดลมเองนะคะ ก็สามารถกดอีกครั้งนะคะ เขาก็ จะปรับเองได้เลย ด้านล่างนะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ power outlet มีมาให้ทั้งหมด สอง ช่องเลยนะคะ ลูกค้า นี่ไม่ต้องแย่งกันเสียบนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุก หก สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านล่าง ขวาสุดแบบนี้มาพร้อมกับเบรกมือแบบดึงนะคะ ด้านข้างเบรกมือก็จะมีที่วางแก้วนะคะ มาให้ทั้งหมด สอง ช่องเลย ส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินหรือว่าโทรศัพท์นะคะ เก็บใส่ตรงนี้ได้ มาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขาก็มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ทางซ้ายและขวาเลย นี่มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยอยู่ตรงกลางนะคะ ปุ่มฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ปุ่ม ปิดเสียงวางสายคนโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็มี ปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะคะ ลูกค้า ปุ่มฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมตรงหน้าปัดนะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ นี่ไมล์รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัด ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าแบตหมดนะคะ เขาจะขึ้นสีหรือแจ้งเตือนบนหน้าปัดเลยให้ลูกค้าสังเกตเอาเองนะคะ พื้นที่แคปด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างมากๆนะคะ สามารถนั่งได้สะดวกสบาย เบาะแคปของเขาก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ กว้างมากๆใหญ่มากๆนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะชุด แม่แรงชุดอะไรนะคะ สามารถเก็บใส่ในช่องตรงนี้ได้เลยมีทั้งหมด สอง ช่องนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้าหรือว่ารถคันไหนที่เบาะแคปแฟบหรือขาดนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้าอันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาสดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าไมล์ก็น้อยมากๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเชฟนะคะ ตัวสูงนะคะ ไว้ทำมาหากินไว้ใช้งานนะคะ ก็ เข้ามาดูได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางร้านเราก็มีบริการนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะนำรถมาให้ลูกค้าได้รับชมพิจารณากันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ